กลับมาแล้วค่ะทำอะไรที่นี่ เมามอยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ตอนนี้เราตามติดชีวิตแม่บ้านอเมริกานะคะแตงกวาไม่มีเมล็ด ดีงามมากค่ะ นึงเนี่ยดูดิ ใหญ่อะใหญ่มากอะไม่เอานะคะ เราจะเดินผ่านไป สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนะคะ เป็นเวลาสองเดือนนะคะ ไปทำ vlog แม่บ้านนะคะ ก็มีความเป็นตัวของตัวเองมากนะคะคลิปล่าสุดก็เป็นคุณสามีนะคะ vlog เอ่อ daddy vlog นะคะ vlog โอ้พูดคำนี้นะ สามีก็จะมาแบบหัวเราะเยาะใส่ว่าเธอพูดไม่ได้ค่ะตัว V จ้ะ เธอก็พูดภาษาไทยไม่ได้เหมือนกันแหละแหม เอาจริงๆนะคะ ตอนนี้จะพูดเรื่องอะไรเนี่ยก็จำไม่ได้นะคะ ว่าแล้วก็คือลืมไปแล้วอะ่ะ เออ แล้วมาฉันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย <laughs> ฉันจะมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เราอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงสามารถพูดกับตัวเองในโทรศัพท์ได้นะคะตอนแรกๆนี่เขินมากเลยนะคะพูดกับตัวเอง เห็นหน้าตัวเองแล้วก็วิดีโอตัวเองโอ๊ยตลกทำไปได้ยังไง แต่ตอนนี้นะคะ โอ้ มันมีคนคุยด้วยไง เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมเราไม่ได้พูดภาษาไทย แล้วพอ <laughs> พอเราได้พูดภาษาไทยแล้วมันทำให้รู้สึกสบายขึ้น มันรู้สึกดีขึ้น คือได้พูดภาษาไทยแล้วมันทำให้เอ่อจิตใจดีขึ้นนะคะ เวลาอยู่ต่างประเทศนะคะนะคะท่านผู้ชมดิฉันก็เมาท์มอยไปเรื่อยเปื่อยนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปซื้อกับข้าวกันดีกว่านะคะ จะ ตามติดชีวิตแม่บ้านอเมริกานะคะ ครอบครัวละมิวอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ คุณจะต้องมี เหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะยี่สิบห้าเซนต์ เอาไปหยอดเหรียญนะคะ เอารถเข็นออกมานี่มือเดียวนะคะอ่ะ นี่ได้ เราจะซื้อไข่ สองโหลนะคะนี่ เช็คดูก่อนว่าแตกหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อผักนะคะ วันนี้เราจะไม่แวะนะคะ ตามซอกต่างๆ ต้องดูรูปจาก ไม่ช้ำยายสอนมา นี่เสียงเป่งๆอย่างเงี้ยแดง สตรอเบอรี่ใหญ่มากค่ะใหญ่มากค่ะ นี่ค่ะสองเหรียญนะคะ ลูกเริ่มเลย ซื้อไปสองแพ็ค ใหญ่ดีงามมากค่ะ บรอกโคลีนะคะ ไม่ถึงสามสิบบาทเนี่ย นี่สิบบาทนะคะกำนี้ แตงกวาไม่มีเมล็ด ฉันเปลี่ยนใจนะคะอันนี้ถูกกว่า อันนี้ถูกกว่านะคะ เราซื้ออย่างนี้ดีกว่า ไปค่ะเราซื้อเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่าตู้เย็นเราเล็กนะคะ ก็จะใส่ของไม่ได้นะคะ เราก็จะไปจ่ายเงินนะคะ แดดดีๆนะคะ ก็ได้ทำการวางแผนเป็นอย่างดีนะคะ มาที่ Aldi ก่อน แล้วก็รอเวลา Costco เปิด สิบโมงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วเราก็จะไป Costco กันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปแมคโครกันสักครู่นะคะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ Costco นะคะ ไม่ใช่แมคโคร เบเกอรี่หอมฟุ้งมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเลือกวันหมดอายุใกล้ๆนี้ยี่สิบแปดนะคะ เราก็จะเอาไปสองกล่องเลยวันนี้ ลังเล เอ๊ยยังไงดี สองกล่องมีความลังเลนะคะ มีความลังเลใจเล็กน้อย สรุปจะไปกล่องเดียวนะคะรู้สึกไปเอาอื่นด้วย นี่คือ cinnamon roll ปัวพอนะคะ โอ้ย daddy ก็จะลดความอ้วนนะคะดิฉันจะยังไงดีเนี่ย มันยั่วมาก มันยั่วแม่มาก ตัดใจนะคะ เพื่อคุณสามีจะได้ลดความอ้วนนะคะ โตนางชอบมาก คือดีมากนะคะ ดีสำหรับสามีมากนะคะ อ่าเป็นแซลมอน อันนี้มาจากประเทศกรีซนะคะ อันนี้มาลองนะคะ เป็น French crepe อะไรที่เกี่ยวกับเครปนี่บ้านนี้ชอบมาก อารมณ์ประมาณแบบว่า คิดไปเองนะคะ ว่าจะได้ไปฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซื้อเยอะๆใหญ่ เสร็จแล้วนะคะ นี่ ได้มาแค่นี้แหละ วันนี้เราไม่ได้แวะนะคะ ตามซอกมุมต่างๆนะคะ สบู่ล้างมือนะคะ มีความเป็นอิตาเลียนนะคะ ลวดลายนะคะ นี่ก็ยั่วสายตามากเลย แต่ว่าไม่เอานะคะ เราจะเดินผ่านไปค่ะ วันนี้ก็ช้อปปิ้งไปใน budget ที่กำหนดไว้นะคะ ไม่ได้เกินนะคะ เพราะเราจะเก็บเงินซื้อบ้านกันนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างมีสตินะคะ เพื่อเราจะได้ย้ายเข้าสู่บ้านใหม่ของเรานะคะ ในเร็ววันนะคะ ไม่คงไม่ได้เร็วๆนี้นะคะ แต่ตั้งใจไว้ว่าไม่น่าจะเกินสองปีนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดตสั้นๆนะคะ ถ้าชอบคลิปของพ่อแมทนะคะ Walk เอ่อ Daddy Walk นะคะ ก็กดเอ่อดอกจันนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อให้ Daddy ได้รับทราบนะคะว่าเอ่อทุกคนชอบนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเอ่อครอบครัวของเราอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน